สวัสดีครับ ร้านสีคิ้วค้าชำพาชิมมาแล้วครับ ร้านสีคิ้วค้าชำพาชิมมาแล้วครับ วันนี้เรามาตำแหนมปลากายกันนะครับคุณผู้ชม ตำแหนมปลากายจ้า ปลากายลวกนะครับ นี่ลวกเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม เครื่องปรุงก็จะมีพริกสดพริกแห้งกระเทียม ผงชูรส น้ำตาล น้ำปลา น้ำปลาร้า มะขามเปียก กุ้งแห้งฝอย มะนาว มะเขือเทศ ใส่แตงกวาด้วยนะครับคุณผู้ชม ตำปลากาย แหนมปลากาย ใส่แตงกวานะครับ เรามาลงมือปรุงกันเลยนะครับ ตำกันเลยนะครับ อันดับแรกใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลานิดนึงครับ มะขามเปียกนะครับ กุ้งฝอยนะครับ กุ้งแห้งฝอยครับ มะเขือเทศ มะเขือเปรี้ยว ตามด้วยแตงกวานะครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ บีบมะนาว ใส่ทั้งเปลือกเลยครับ บีบมะนาว บีบเข้าไป รสจัดจัด มะนาวลูกนี้ไม่ค่อยมีน้ำเลย ตำรสจัดๆไปเลยนะครับ ตามด้วยแหนมปลากายนะคะ แหนมปลากาย ใส่แหนมปลากายนะคะคุณผู้ชม ครกเล็กจะใส่ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวใส่ถาด เดี๋ยวเอาน้ำตำราด น้ำตำราดอีกรอบนึง ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่ทีหลัง เดี๋ยวเวลาตำมันกระเด็น ตำเลยนะครับ ตำให้เครื่องเข้ากันนะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้ว เดี๋ยวใช้ ทัพพีคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง ว้าว น่ากินจังเลย คุณผู้ชมครับ อาจจะมีเสียงรถเสียงคนบ้าง ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ทำไมน่ากินอย่างเงี้ย คุณผู้ชมครับ ก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ตำแหนมปลากายจ้ะ ตำแหนมปลากาย รสจัดจัดใส่พริกทั้งไร่ไปเลยจ้า น่าชิมไหมครับคุณผู้ชมเข้ามาทักทายกันได้นะครับ ถูกใจคลิปขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถูกใจคลิปขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตักใส่ถาดเลยนะครับ ว้าว ตำแหนมปลากายจ้า ตำแหนมปลากายนะจ๊ะ ตำแหนมปลากาย แหนมเราจะลวกก่อนนะคะคุณผู้ชม ลวกให้สุกก่อนนะคะ มาชิมไหมคะคุณผู้ชม เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ตำแหนมปลากายจ้า รสจัดจัดใส่พริกทั้งไร่เลยจ้า น้ำตำฉ่ำๆเลยจ้า คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่ เจอกันทุกวันนะครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคน บ๊ายบาย